จะดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างบุญติดตามกรรมติดตนทุกหนแห่งกราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักวันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับรายการอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่ารายการนี้มีแต่สาระดีๆมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยเหมือนทุกวัน สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงปู่สิมพุทธาจาโรแห่งวัดถ้ำผาป้องนะจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเหรียญที่อยู่ตรงหน้าพี่น้องนะครับบางท่านจะเรียกกันว่าเหรียญรุ่นพิเศษหลังยันพระปิดตา เหรียญรุ่นนี้นะครับถูกจัดสร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับจัดเป็นวัตถุมงคลรุ่นที่ สิบสองนะครับของท่าน ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มันจะไปคล้ายกันกับเหรียญรุ่นที่สิบสามอ่าด้านหน้าเนี่ยพิมพ์เหมือนกันเปี้ยแต่ด้านหลังเนี่ยยันคนละตัวนะครับสังเกตง่าย ส่วนวิธีการดูก็สังเกตตามภาพเอาแล้วกันเนาะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับอำนาจขอบพระคุณทุกท่านมากที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังนะครับใครดูและชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ